วู้ฮู้ วู้ฮู้ ท่านนายกประกาศวู้ฮู้ สั่งให้รัฐมนตรีทุกคนทุกกระทรวง เตรียมของขวัญปีใหม่ ให้กับคนไทย ท่านนายกจะเป็นซานตาคลอสซานตาคลอสประยุทธ์ ท่านนายกครับ ฝากท่านนายกอย่างเดียวเลยนะครับ เวลาผมเอาของขวัญไปให้ใครเนี่ยนะครับผมเป็นคนซื้อนะครับ ผมใช้ตังค์ของผมเองเพื่อจะไปซื้อให้เขา นะครับ ฝากท่านนายกนะครับ ท่านนายกไม่ได้เป็นคนให้ของขวัญกับประชาชนนะครับเพราะท่านนายกกำลังเอาตังค์ของผม ภาษีของผม หรือต้องไปกู้เงินมาแล้วปล่อยให้ผมต้องจ่ายเงินกู้อันนี้นะหรือลูกหลานผมต้องจ่ายนะ เพื่อนายกจะได้ไปซื้อของขวัญ ให้กับประชาชนเพื่ออะไร ไม่ได้ทำให้ประชาชนเขามีความสุขหรอกแต่มันชัดเจนเพื่อซื้อเสียงเพื่อซื้อเสียง งั้นพี่น้องชาวไทยครับผมไม่ติอะไรนะ ถ้ารัฐบาลอยากให้ของขวัญพี่น้องชาวไทยนะก็รับไปก็แล้วกันนะแต่ขอฝากอย่างนึงนะครับท่านพี่น้องชาวไทยครับ ซานตาคลอสไม่ใช่คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหรือรัฐมนตรีคนนู้นรัฐมนตรีคนนี้นะครับซานตาคลอสที่แท้จริงก็คือพวกเราครับ ที่จ่ายภาษี หรือพวกเรานะครับที่ ต้องมานั่งจ่ายหนี้ให้กับประเทศไทยเพราะรัฐบาลนี้กู้อย่างเดียว ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ enjoy นะของขวัญ ที่ท่านนายกสั่งให้รัฐมนตรีทุกคน หามาให้พวกท่าน แต่ก็ขอกรุณานะครับถ้าท่านจะขอบคุณนะ ที่ท่านได้รับของขวัญนี้นะช่วยขอบคุณประชาชนนะครับที่เขา ต้องทำงานต้องเอาเงินภาษีต้องมาจ่ายหนี้ให้กับรัฐบาล เพื่อจะได้มีของขวัญให้คุณ Merry Christmas Happy New Year ครับ ไม่ใช่จากท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ จาก พี่น้องชาวไทยกันเองครับนะงั้นก็ ฝากไว้อย่างนะครับ Uh, Only in Thailand.